VOLK_Caravelle T6 มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ด้วยโช้คออสซี่แก้อาการสะเทือน ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้คออสซี่ โช้คหน้าออสซี่ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ โช้คออสซี่เป็นโช้คแบบ monotube แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน คู่กับโช้คหลังออสซี่โช้คแบบ sub tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับเช่นกัน ท่านที่ใช้รถ VOLK_Caravelle ไม่ว่าเป็น T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบายโช้คออสซี่เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงท่านเจ้าของรถ VOLK_Caravelle T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโช้คออสซี่เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงด้านหน้ารถ VOLK_Caravelle เราทำการติดตั้งโช้คออสซี่แบบ monotube คู่กับสปริงเดิมที่มาจากโรงงาน โช้คออสซี่แบบ monotube มีระบบวาล์วออโต้มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถปรับแต่งได้ โช้คออสซี่คู่กับสปริงเดิมๆในรถ VOLK_Caravelle แก้อาการสะเทือนเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งลดอาการสะเทือน เราทำการติดตั้งโช้คออสซี่แบบ monotube ที่มีขนาดลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์วออโต้และปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถปรับแต่งความนุ่มนวลได้ถึง 32 ระดับ โช้คออสซี่คู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้ารถ VOLK_Caravelle เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนเสียงดังในห้องโดยสารควบคุมรถได้ดีขับขี่อย่างมั่นใจลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง VOLK_Caravelle T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายติดตั้งโช้คออสซี่คู่กับสปริงเดิมๆ ด้านหลังรถ VOLK_Caravelle T6 เราอัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้คออสซี่แบบ monotube โช้คออสซี่แบบ monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้และปุ่มปรับนุ่มหมด 32 ระดับติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆในรถ VOLK_Caravelle เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ท่านที่ใช้รถ VOLK_Caravelle T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบาย แก้อาการสะเทือน ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทางโช้ค OZY แบบ monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มหมด 32 ระดับ แล้วเราทำการติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้ค OZY monotube แบบ sub tank คู่กับสปริงเดิมๆในรถ VOLK_Caravelle T5 T6 นุ่มนวลนั่งสบายแก้อาการสะเทือน ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง หรือจะติดตั้งคู่กับสปริง Bilstein ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง VOLK_Caravelle ไม่ว่าเป็น T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้ค OZY หรือสามารถติดตั้งคู่กับสปริง Bilstein ยิ่งเพิ่มความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร VOLK_Caravelle T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโดยโช้ค OZY หน้าหลัง คู่กับสปริงเดิมๆหรือสปริง Bilstein เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบายตลอดการเดินทาง นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนึกถึงมอส 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7